บทที่9หลวงตาเฟื่องเสียงระฆังตอนตีสีงเงียบหายไปนานแล้วแต่เสียงเห่าหอนของสุนัขยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆเพราะเมื่อตัวหนึ่งหยุดอีกตัวหนึ่งก็ตั้งต้งตนหอนใหม่ผลัดกันรุกผลัดกันรับอยู่อย่างนี้เป็นเวลาเกือบชั่วโมงแล้วครูใหญ่กำลังเดินจงกรมระยะที่6อยู่รู้สึกกำคาญขึ้นมาตงิดต,ตังิด เพระาะแม้จะกำหนดได้ยินหนอครั้งแล้วครั้งเล่าพวกมันก็ยังไม่ยอมหยุดเห่าหอนเหตุนี้กระมังที่เขาเปรียบเทียบคนที่พูดพร่ำไม่รู้จักกาลเทศะว่าพวกปากหมาแต่ก็แปลกตรงที่ว่าวันนี้เสียงของมันโหยหวนชวนให้ขนลุกขนพรองกว่าทุกวันหรือจะเป็นเพราะว่าพวกมันรู้ว่าวันนี้เป็นวันพระ ซึงได้หอนนานกว่าปกติเขาคิด <Song. S 2> เดินจงกรมได้หนึ่งชั่วโมงเต็มๆซึ่งกำหนดนั่งยังไม่ทันจะได้นั่งก็เห็นพระรูปหนึ่งเดินขึ้นศาลาตรงมาแสงจากดวงไฟสี่สิบแรงเทียนแม้จะไม่สว่างสวัยเท่าไฟนีออนแต่ก็ทำให้เห็นชัดว่าภิกษุรูปนั้นอายุในราวเจ็ดสิบเศษร่างกายสุดโทมสู้ผอม จีวอดูเก่าสกรปรกแถมยังขาดกระรุ่งกระริ่งเหมือนเอาผ้าคีริ้วมาห่อหุ้มร่างภิกษุชลาเดินตัวแข็งทื่อตรงมาดวงตาจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของครูใหญ่คลั้นใกล้เข้ามาในระยะสักสามเมตรจึงได้รู้ว่าท่านไม่ได้เดินหากลอยมาในลักษณะเท้าเรียกๆกับพื้นสติบอกทันทีว่าสิ่งที่เห็นข้างหน้านั้นมาจากต่างภพภูมิ หันไปดูครูน้อยสองคนเห็นเพิ่งจะเริ่มเดินจงกมรมเพราะโมแต่อิดอิดอ,อดอดกว่าจะตื่นกันได้ก็เกือบตีห้าข้าไปแล้วมีหนำซ้ำยังเสียเวลาไปกับการล้างหน้าแปลงฟันอีกหลายนาทีมีคนตื่นอยู่สองคนเช่นนี้ความกลัวก็ลดน้อยลงแต่เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ภาพลวงตาจึงกำหนดเห็นหนอสามครั้งกำหนดแล้วภาพนั้นก็ยังไม่หายไป ครูไกลางคนจึงรวบรวมสติแล้วถามออกไปว่าท่านเป็นใครขึ้นมาทำอะไรที่นี่อาตมาเป็นพระอยู่วัดนี้เขาเรียกอาตมาว่าหลวงตาเฟื่องเสียงนั้นแหลมพิลึกผิดแปลกไปจากเสียงมนุษย์ธรรมดาสามัญแล้วทำไมหลวงตาไม่ไปลงโบสถ์กับเขาล่ะครับอาตมาไม่ต้องลงโบสถ์อย่าตกใจอาตมาไม่ได้มาร้าย คือว่าอาตมาตายไปเมื่อสิบปีที่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนคนฟังรู้สึกขนลุกสู้เมื่อภิกษุชลาบอกว่าตายแล้วแต่เมื่อท่านบอกว่าไม่ได้มาทำร้ายจึงกลั้นใจถามออกไปว่าแล้วท่านขึ้นมาบนกุฏินี้มีจุดประสงค์อะไรเหรอครับมีสิอาตมาจะมาขอส่วนบุญจากโยมอาตมาลำบากเลือกเกิน ต้องอดอดอยากๆยากหนาวก็นหนาวโยมช่วยบอกท่านพระครูด้วยว่าอัตมาขอผลาไไรสักสำรับแล้วเวลาโยามปฏิบัติกรรมฐานช่วยแผ่เมตตาอุทิศกุศลให้หลวงตาเฟื่องวัดป่ามะม่วงด้วยอัตมาจะได้ไปเกิดสักทีวนเวียนอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้วเพราะยังใช้กรรมไม่หมดเมื่อตอนท่านบวชไม่ได้เจริญกรรมฐานหรอครับ จึงได้มีสภาพอย่างนี้ใช่แล้วอาตมาเป็นคนหัวดือ้อท่านพระครูบอกอาตมาก็ไม่เชื่อเพราะเป็นคนทิฏฐิสูงเห็นว่าท่านพระครูเด็กกว่าไหนเลยจะมาสอนอาตมาได้ก็เพราะไม่เชื่อท่านนี้แหละถึงได้มาเป็นเปรตที่โยมเห็นอยู่นี่แหละเปรตหรอครับทำไมรูปร่างไม่เหมือนกับที่ยายเล่าให้ฟังสมัยผมเด็ก คือยายบอกว่าเปรตนั้นหน้าตัวสูงเท่าต้นตาลปากเท่ารูเข็มมือเท่าใบาลานแสดงว่ายายหลอกผมใช่ไหมครับไม่ได้หลอกหลอกโยมเปรตมีหลายประเภทอย่างอาตมาเนี่ยประเภทประทัดตุป,ปะชีวิตกับเปรตคือเปรตที่มีการเลี้ยงชีวิตอยู่โดยอาศัยบุญที่ผู้อื่นอุทิศให้ อาตมาจึงต้องมาขอส่วนบุญจากโยมโปรดเมตตาด้วยเถิดเสียงนั้นทั้งขอร้องและว,วิงวอนถ้าอย่างนั้นผมจะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ทุกครั้งที่ทำกรรมฐานหลงตาชื่อเฟื่องนะครับถูกต้องอาตมาต้องขอขอบใจโยมเป็นอย่างมากขอให้โยมจงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติต่อไปทางนี้เป็นทางประเสริฐที่สุดแล้ว อาตมายังนึกเสียดายเวลาที่ผ่านมามัวแต่ลงประมาทมัวเมาในชีวิตจึงต้องมาตกกระกรรมลำบากอย่างนี้กว่าจะรู้สึกตัวมันก่อสายเกินไปเสียแล้วจงอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างอาตมาเลยนี่ถ้าเป็นไปได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกครั้งอาตมาจะเจริญสติปัฏฐานสี่ไปจนตลอดชีวิตทีเดียว จะไม่ประมาทมัวเมาอีกแล้วเข็ดแล้วอาตมาลาลลนะโยมร่างนั้นค่อยๆลอยห่างออกไปและจึงหายวับไปกับความสลัวของรุ่งอรุณบัดเดินนั้นบรรดาสุนัขที่ส่งเสียงเห่าหอนมาตั้งแต่ตีสี่ต่างพากันเงียบเสียงลงราวกับนัดครูใหญ่ไม่สบายหรือเปล่าครับถึงได้ยืนพูดอยู่คนเดียวอย่างนั้น ครูบุนมีเดินเข้ามาถามด้วยความสงสัยผมกำลังคุยกับหลวงตาเฟื่องคุณไม่เห็นหรอกรึพระแก่ๆที่เดินขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เองผมไม่เห็นมีใครสักคนไม่เชื่อถามครูอรุณดูก็ได้จริงครับครูใหญ่ยืนพูดเงิงๆอยู่คนเดียวฟังไม่ได้สาบไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้างไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ย ครูน้อยอีกคนหนึ่งถามอย่างเป็นห่วงปเปล่า,ลาผมไม่ได้เป็นอะไรประเดี๋ยวผมจะไปพบหลวงพ่อสักหน่อยคุณสองคนไปเป็นเพื่อนผมหน่อยสิครูบุญมีดูนาฬิกาข้อมือแล้วท้วงว่าเพิ่งจะตีห้าครึ่งอีกตั้งครึ่งชั่วโมงจึงจะออกจากโบสถ์เราปฏิบัติไปพล,งพลางๆก่อนดีกว่าคุณสองคนไม่รำคาญเสียงหมาหอนหรือ มันเพิ่งหยุดไปเดี๋ยวนี้เองอะไรของมันนักหนาหอนอยู่ได้เป็นชั่วโมงครูใหญ่บุญใครว่ามันหอนตอนพระตีระคังเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเอเช้านี้ครูใหญ่มีอะไรแปลกๆพิกลหรือว่ายังไม่อยากกลับบ้านครูบุญมียาาครูใหญ่จึงตัดสินใจไม่เล่าเรื่องประหลาดให้คนทั้งสองฟังเพราะสองคนนี้ จะต้องคิดว่าเขาไม่สบายสู้เก็บไว้ถามพระครูจะดีกว่าว่าไงจะไปกุฏิท่านพระครูกับผมไหมครูใหญ่ชวนอีกไปก็ไปไปนั่งสมาธิรอท่านก็ได้ครูอรุณพูดแล้วคนทั้งสามจึงพากันไปนั่งรออยู่ที่กุฏิท่านพระครูอากาศภายนอกค่อนข้างหนาวเย็นเพราะย่างเข้าฤดูหนาว แต่จิตใจของครูใหญ่กลับร้อนรุ่มดังไปสูงขอนทั้งร้อนใจและใจร้อนอยากพบท่านพระครูเป็นที่สุดเสร็จจากสังฆกรรมในโบสถ์แล้วท่านพระครูจึงเดินกลับกุฏิเพื่อเตรียมออกบินทบาทโปรดสัตว์เช่นเดียวกับภิกษุอื่นๆในวัดครั้นถึงกุฏิก็ต้องแปลกใจ เมื่อเห็นครูสามคนนั่งรออยู่ท่านคิดว่าเขามาลาจึงชวนให้อยู่รับประทานอาหารเช้าก่อนพวกผมยังไม่กลับหรอกครับแต่ผมมีปัญหาบางอย่างจะมาเรียนถามหลวงพ่อครับต้องขอประทานโทษที่มารบกวนแต่เช้าครูใหญ่ออกตัวมีอะไรหรือถ้าทางดูร้อนใจพิกลหลวงพ่อครับ ที่วัดนี้มีพระชื่อหลวงตาเฟื่องหรือเปล่าครับท่านพระครูนั่งนึกอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงตอบว่ามีแต่ตายไปนานแล้วแกเป็นจ่าสิบตำรวจกรเกษียณอายุแล้วมาบวชที่นี่ครูใหญ่รู้จักแกด้วยหรือไม่รู้จักหรอกครับแต่ท่านมาหาผมเมื่อคือนนี้มาแนะนำตัวว่าชื่อหลวงตาเฟื่อง แล้วครูใหญ่จึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ท่านพระครูฟังอย่างละเอียดฟังแล้วท่านเจ้าของกุฏิก็พูดขึ้นว่าน่าอายเหลือเกินตัวเป็นพระแต่มาขอส่วนบุญจากญาติโยมครูเห็นหรือยังว่าพระก็ไปทุกขติไปอบายได้ถ้าประมาทหลวงตาเฟืองแกดื้ออาตมาเตือนด้วยความหวังดีแกก็ไม่เชื่อ เกียรคร้านเอาแต่กินกับนอนนอกจากนี้ก็ยังขโมยของวัดไปฝากลูกหลานเป็นประจำโน,น่นบ้านแกอยู่ใต้วัดโน,น่นอาตมาบอกว่ามันเป็นบาปน้าหลวงตาแกก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เสร็จแล้วเป็นยังไงไปเกิดเป็นเปรดเห็นไหมครูใหญ่น่าจะถามแกดูว่าทำไมถึงได้ใช้ให้ครูมาขอปลาตรายทำไมไม่มาขอเอง ผมคิดว่าจะถามอยู่เหมือนกันแต่ยังไงไม่ทราบลืมเสียได้สงสัยจะกลัวมากไปหน่อยแกคงรู้ว่าเมื่อคืนมีคนเขาเอาผ้าไตรมาถวายอัตมาหนึ่งสำรับเลยใช้ให้ครูใหญ่มาขอฉลาดดีนิถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโยมกลับไปปฏิบัติต่อจนถึงเวลาอาหารรับประทานอาหารกันแล้วค่อยมาหาอัตมาอาตมาจะออกไปบิณฑบาตอยู่เหมือนกันเรื่องนั้นค่อยว่ากันใหม แล้วท่านพลักครูก็ออกบินทบาตโดยมีนายสมชายหิ้วปิ่นโตเดินตามหลังครูสามคนกลับไปยังศาลาไม่มีใครพูดถึงหลวงตาเฟื่องอีกด้วยกลัวว่าแกจะมาปรากฏตัวฟ้ายังไม่ทันสางเพราะดวงตะวันยังไม่ขึ้นพวกอมนุษย์ก็มีสิทธิ์ที่จะมาป้วนเปี้ยนให้เห็นได้ท่านพลักครูฉันเช้าเสร็จได้สักพักครูใหญ่หนึ่งคนนำครูน้อยสองคนเข้ามาหา แต่ละคนมีกระเป๋าเสื้อผ้ามาด้วยแสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะกลับอยู่กันอีกสักคืนทนาท่านจะอาวาดแกล้งยาวไม่ไหวครับสามเสียงตอบขึ้นพร้อมกันอ้าวเพื่อจะได้เลขเด็ดหลงตาเฟืองแกอาจจะให้หวยก็ได้คราวนี้ครูบุญมีกับครูอรุณทำรรท่าสนใจครูบุญมีพูดว่า อยากได้นะอยากได้หรอกครับแต่กลัวจะช็อกตายไปเสียก่อนหลวงพ่อครับตกลงว่าหลวงพ่อจะให้ผ้าไตรหลวงตาเฟื่องใช่ไหมครับครูใหญ่ทวงถามเพราะไม่แน่ใจว่าภาระที่รับปากนั้นเสร็จสิ้นหรือยังเออแน่เกือบลืมเอาอย่างนี้เดี๋ยวอาตมาจะฝากผ้าให้ครูใหญ่นำไปถวายพระต้องถวายพระกรรมฐา,านนะ อย่าไปถวายพระซีสัวท่านพูดภาษาจีนก็เป็นเหมือนกันทำไมต้องถวายเฉพาะพระกรรมฐานล่ะครับหลวงพ่อครูอรุณถามก็ท่านจะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้หลวงตาเฟืองได้ถ้าพระที่ไม่ได้ปฏิบตัติจะอุทิศไปก็ไม่ถึงพระบางรูปท่องบทกรวดน้ำไม่เป็นด้วยซ้ำอย่างหลวงตาเฟื่องเนี่ยท่องได้เสียที่ไหน ขนาดบวชมาตั้ง 10, สิบพรรษาเวลาเขานิมนต์ไปสวดก็ทำปากขมุบขมิบไปอย่างนั้นเองแต่อย่าพูดไปนะพระแบบหลวงตาเฟื่องเดี๋ยวนี้มีเยอะท่านพูดยิ้มยิ้มจากนั้นจึงหยิบผ้าไตรส่งให้ครูใหญ่หรือไปอย่างนี้แหละไม่ต้องหงต้องหอรอกเดี๋ยวก็ได้ถวายแล้ว ท่านพูดเช่นนี้ด้วยรู้ว่าคนทั้งสามจะไปพบพระธุดงกลางทางเพราะเห็นหนอบอกอย่างนั้นเอาเถอะแล้วอาตมาจะช่วยแผ่เมตตาให้อีกแรงหนึ่งจะได้ไปเกิดเอาเร็วนี่ถ้าครูใหญ่ไม่บอกอาตมาก็ไม่รู้ว่าแกไปเกิดเป็นเปรตลืมไปเลยหลวงพ่อได้เห็นหนอแต่ทำไมไม่รู้ล่ะครับครูอรุณสงสยัยอ๋อ นี่แสดงว่าครูยังเข้าใจเห็นหนอไม่ท่องแท้ดีแล้วที่พูดขึ้นมาอาตมาจะได้ถือโอกาสอธิบายเสียเลยจริงอยู่แม้อาตมาจะได้เห็นหนอแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ตลอดเวลาเมื่อไรกันแม้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยุ่งเลยนะสีวันวันไม่เป็นทำอะไรแล้วเพราะเที่ยวไปเห็นคนโน้นคนนี้วุ่นวายไปหมดโปรโดจำไว้ว่า เราจะใช้เห็นหนอก็ต่อเมื่อตั้งสติกำหนดจิตเท่านั้นอย่างที่อาตมากำลังคุยกับโยมอยู่เนี่ยอาตมาก็เห็นโยมเป็นโยมเหมือนเหมือนกับที่คนอื่นเขาเห็นเห็นกันแต่ถ้าอาตมาอยากรู้ว่าโยมกำลังคิดอะไรอยู่อาตมาก็จะตั้งสติกำหนดจิตแล้วเห็นหนอจึงจะเกิดนี่มันเป็นอย่างนี้พอจะเข้าใจหรือ,อยังล่ะครับเข้าใจแล้วครับ หลวงพ่อครับและคนที่จเจริญสติปัฏฐานสีได้โอกาสเห็นหนอทุกคนไหมครับครูบุญมีสงสัยไม่ทุกคนก็คนที่จบปริญญาตรีได้เกียรตินิยมทุกคนหรือเปล่าล่ะได้เป็นบางคนครับครูอรุณตอบเหมือนกันนั่นแหละคนที่จเจริญสติปัฏฐานสีบางคนก็ไม่ได้เห็นหนอ เพราะมันไม่ใช่จุดหมายของการปฏิบัติเป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้นอัตมาจะยกตัวอย่างสมัยพุทธกาลเรื่องพระอุบลวรนณาเถรีคนนี้เป็นพระอาหารหันต์มีฤทธิ์มากในบรรดาพระเถระผู้มีฤทธิ์ต้องยกให้พระโมคคลานะแต่ถ้าพระเถรีต้องยกให้พระอุบลวรนณาแต่ถึงแม้จะมีฤทธิ์ก็ยังถูกนันทมานบข่มขืน กระทำชำเราซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องกรรมเก่าครั้งอดีตที่ท่านประพฤติผิดศีลข้อสามคนก็พากันสงสัยว่าทำไมทั้งๆที่มีฤทธิ์อยู่ยังถูกข่มขืนได้นี่ก็เหมือนกันคือเมื่อท่านยังไม่ได้ตั้งสติกำหนดจิตฤทธิ์ก็ยังไม่เกิดในคำพีกล่าวว่าตอนจะถูกข่มขืนนั้นท่านไปข้างนอกมาทั้งเหนื่อยทั้งร้อนกำลังจะนอนพัก นันทามานบทกซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงก็ถือโอกาสข่มขืนตอนนี้เมื่อนันาทมานบทข,ข่มขืนเสร็จก็ถูกธรณีสูบเพราะทำร้ายพระอรหันถือว่ามีโทษหนักบาปมากเห็นไหมถ้าไม่ตั้งสติกำหนดจิตฤทธ์ก็ไม่เกิดเหมือนอย่างที่อาตมาลืมหลงตาเฟืองแล้วแกก็ไม่มาปรากฏให้เห็นก็เลยไม่รู้กันเออยังเป็นเปรตอยู่หรือนี่ครับ ท่านบอกว่าเป็นปรทัดตุปปชีวิกเปรตพวกเปรตนี้มีหลายประเภทเหรอครับหลวงพ่อเท่าที่อาตมาทราบมีสี่ประเภทได้แก่ปรทัดตุปปชีวิกเปรตก็คือพวกที่มีชีวิตอยู่ด้วยการขอส่วนบนจากผู้อื่นขบิปป,ปาสิกเปรตคือพวกที่ถูกเบียดเบียนด้วยการหิวข้าวหิวน้ำนิชามัตตันหิกเปรตคือพวกที่ถูกไฟเผาเร่าร้อนอยู่เสมอ และกะละกันจิกกระเปรดเป็นชื่อของอสุราที่เป็นเปรตครูอยากจะเป็นเปรตประเภทไหนละ่ะคานถามครูอรุณไม่อยากเป็นสักประเภทเดียวครับทำกรรมอะไรจึงได้ไปเกิดเป็นเปรตล่ะครับหลวงพ่อครูบุญมีถาม ก็ความโลภนะสิเขาเรียกว่าจิตมีโลภะอย่างหลวงตาเฟื่องเนี่ยที่ขโมยของวัดไปให้ลูกหลานกินเพราะว่าจิตยังมีโลภะยังห่วงลูกหลานคนที่ตายขณะจิตมีโลภะเช่นยังห่วงโน่นห่วงนี่ไม่ว่าจะห่วงสมบัติหรือห่วงลูกหลานก็ถือว่ายังมีโลภะถ้าไม่ไปเกิดเป็นเปรตก็ไปเกิดเป็นอสูรกายฉะนั้นโยมจงจำเอาไว้ เวลาตายต้องทำจิตให้ผ่องใสจะได้ไปสุขติภูมิถ้าตายขณะที่จิตมีกิเลสเช่นถ้ามีโทสะก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกถ้ามีโลภะก็ไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกายถ้ามีโมหะก็ไปเกิดเป็นเดรัจฉานดังนั้นถ้ารู้ว่ากำลังจะตายก็อย่าไปห่วงอย่าไปโลภโกรธหลงจะได้ไม่ต้องไปอบายภูมิอาตมาจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังเรื่องหนึ่ง อยากฟังไหมละ่ะอยากครับคนทั้งสามตอบเอาละอยากฟังก็จะเล่าให้ฟังมีเจ้าคณะอำเภอรูปหนึ่งอย่าให้อัตมาเอ่ยชื่อเขาเลยนะเพราะใไหนๆท่านก็มรณาภาพไปแล้วเจ้าคณะอำเภอรูปนี้ท่านสะสม้าพตรไว้เป็นร้อยๆสำรับใส่ตู้เรียงรายเต็มกุฏิไปหมดและท่านก็ห่วงมาก ไม่ยอมแจกใครเพราะตั้งใจว่าอายุครบ80ปีจะทำบุญใหญ่แล้วค่อยแจกตอนนั้นแต่ปรากฏว่าพออายุ75ปีท่านก็มรณาภาพและไปเกิดเป็นเปรตเห็นไหมประมาทิดเดียวไปเกิดเป็นเปรตเลยจะว่าท่านโลภก,ก็ไม่เชิงเพราะท่านตั้งใจไว้ว่าอายุ80ถึงจะแจกทีนี้ท่านเลยตายขณะที่จิตไมีโลภคือห่วงผ้าไตร หลวงพ่อทราบได้อย่างไรครับว่าท่านไปเกิดเป็นเปรตครูใหญ่ถามท่านมาบอกอาตมามาแบบเดียวกับหลวงตาเฟื่องมาหาครูใหญ่นั่นแหละแต่แย่กว่าหลวงตาเฟื่องตรงที่ไม่มีอะไรนุ่งหม่มมาแบบชีเปลือยว่างั้นเถอะมาก็บอกอาตมาว่าท่านพลักครูผมหนาวเหลือเกินวันเผาศพช่วยอาภาตรายแจกให้หมด แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ผมด้วยอาตมาจะจัดการให้ตกกลางคืนแก่ก็มาขอบใจนุ่งห่มเรียบร้อยบอกว่าสบายแล้วนี่เห็นหรือยังประมาทไม่ได้เลยเผลอไปนิดเดียวไปทุกขติเสียได้ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงได้ทรงเตือนนักว่าไม่ให้ประมาททีนี้เห็นความสำคัญของสติหรือยังว่า การมีสติรู้ทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลานั้นมีประโยชน์มากเห็นด้วยไหมละ่ะท่านถามเห็นด้วยครับครูสามคนตอบแล้วครูใหญ่จึงพูดขึ้นว่าห<อ>ลวงพ่อครับพวกผมเห็นจะต้องกราบลาและต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาพวกผมให้ได้รับความสะดวกสบายทุกอย่างได้อาหารบำรุงร่างกาย และยังได้ธรรมะบำรุงจิตใจอีกด้วยในฐานะที่พวกผมเป็นครูบาอาจารย์ก็จะนำความรู้นี้ไปอบรมสั่งสอนแก่เยาวชนให้เป็นพลเมืองดีของชาติสืบไปในอนาคตสุดท้ายพวกผมไม่มีอะไรจะตอบแทนพระคุณหลวงพ่อนอกจากจะขออนุญาตถวายเงินจำนวนหนึ่งเพื่อสมทบทุนเป็นค่าอาหารเลี้ยงพระเนนและญาติโยมที่มาเข้ากรรมฐาน ได้ทราบมาว่าหลวงพ่อต้องรับภาระหนักในเรื่องนี้พวกผมพอจะช่วยแบ่งเบาได้บ้างตามกำลังศรัทธ,ธาและกำลังทรัพย์ครูใหญ่พูดค่อนข้างยาวและจึงถวายเงินจำนวนหนึ่งซึ่งใส่ซองปิดผนึกอย่างเรียบร้อยขออนุโมทนาขอให้ครูใหญ่และคณะจงเดินทางกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพและขอให้มันจเจริญกรรมาฐานกันทุกวัน ในสามคนนี้จะมีคนหนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นไปได้อาตมาขอบิณฑบาตขอให้เลิกเสียเพราะมันเป็นการพนันแต่ที่ซื้อไว้แล้วก็ไม่เป็นไรเอาเถอะที่จะถูกหนะซื้อไว้แล้วไม่ต้องซื้อใหม่บังเอิญคนทั้งสามต่างซื้อลอตเตอรี่คนละฉบับจึงพากันคิดว่า คนโชคดีที่ท่านพระครูพูดถึงนั้นคือตัวเขาคนเป็นครูใหญ่นั้นตั้งปณิธานไว้แล้วว่าจะเลิกเด็ดขาดไม่ว่างวนนี้จะถูกหรือไม่ก็ตามการได้มีโอกาสมาลิ้มลดพระธรรมในครั้งนี้มีค่ากว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นไหน,ไหน เวลาตีสี่ของวันถัดมาท่านพระครูตื่นขึ้นมาปฏิบัติกรรมฐานเป็นเวลาสองชั่วโมงเช่นเคยและไม่ลืมที่จะแผ่เมตตาไปให้หลวงตาเฟื่องดังที่ได้ลั่นวาจาไว้กับครูใหญ่เมื่อคืนก่อนจำวัดท่านได้อุทิศส่วนกุศลไปให้ภิกษุนั้นครั้งหนึ่งแล้วคงจะพอช่วยได้บ้างแผ่เมตตาเสร็จท่านจึงกำหนดออกจากกรรมฐาน พอลืมตาขึ้นจึงเห็นหลวงตาเฟื่องนั่งพัาเพียประนมมือแต้อยู่เบื้องหน้าผมมาขอบคุณท่านพระครูที่ได้ช่วยสงเคราะห์ผมสบายแล้วภิกษุชาราบอกกล่าวท่านมาก็ดีแล้วผมอยากจะต่อว่าสักหน่อยท่านพระครูพูดขึ้นต่อว่ามากๆก็ได้คราวนี้ผมยอมจำนนทุกอย่างเข็ดแล้วถ้าผมเชื่อท่าน พระครูเสียแต่แรกก็คงไม่ลำบากถึงปานนี้ฝ่ายนั้นรำพึงรำพันเรื่องที่ผมอยากจะต่อว่าก็คือทำไมท่านไม่มาบอกผมตั้งแต่ทีแรกเพราะอย่างน้อยผมก็ช่วยท่านให้ไม่ต้องอดอดอยากๆและทำไมไม่บอกผมตรงๆต,ต้องไปผ่านทางครูใหญ่ท่านไม่อายเข้าหรือที่เป็นพระแต่ไปขอส่วนบุญจากคฤหัต มาขอจากพระด้วยกันอย่างดีท่านเห็นผมเป็นอะไรถึงได้ข้ามหน้าข้ามตาไปเจ้าของกุฏิต่อว่าต่อขานเป็นการใหญ่ผมกลัวว่าท่านพระครูจะไม่ให้อภัยก็เลยไม่กล้าอีกอย่างผมก็อยากจะรับกรรมที่ก่อขึ้นนั้นด้วยตนเองก็ท่านพระครูเคยสอนไว้ไม่ใช่หรือว่าทำกรรมแทนกันไม่ได้ใครสร้างเหตุคนนั้นก็ต้องรับผล ถูกแล้วแต่ผมหมายความว่าอย่างน้อยก็ยังช่วยให้ทุเลาเบาบางลงได้บ้างแต่ตอนนี้ท่านก็ได้ช่วยผมแล้วผมเป็นหนี้บุญคุณท่านพระครูมากเหลือเกินนี่ถ้าได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกผมจะตั้งหน้าตั้งตาเจริญสติปัฏฐานสี่ไปจนตลอดชีวิตผมรู้แล้วว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันทุกอย่างไรผมจะต้องลาขอบพระคุณสำหรับผ้าไตร หม่เอี่ยมที่ผมนุ่งห่มอยู่เดี๋ยวนี้พูดจบภิกษุชาราก้มลงกราบสามครั้งแล้วร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไปในความสลัวของยามอรุณ